สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลัดซิ่งนะครับผม <coughs> วันนี้ครับ
เอาไว้เอาหาเลย
นี่ <laughs> อยู่กับเป็นครอบ
มันแตกเลยวะ
เอา มา มันคือกระตุกนะ เอ้ยในโทรศัพท์ยังคักเลยมันได้พับวิวับวิวับเลย
มันถึงวะ
อันนี้จะบด
จะสองหมดแล้วจะมันจะแอม
แปลงไฟบ้าน ใส่ไฟ LED ไฟ LED รถ
โอ้บ่มี มิเตอร์เว้ย ถ้ามีมิเตอร์นี่บ่แก้วเลย
นะ
โอ้
วิวับวิวับเลย
แต่ว่าไกลๆมันคือยังบ่บีบ บีบแต่ไกล
ใกล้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 มันบีบแบบ
ๆมันเป็นจังซี่บ่
โอ้ยอันดอก
บ่ถ่ายไกลบ่ มันก็บ่บีบ ต่อไปหาหม้อแปลงใหม่มาใส่
เอานี่ไงครับ นี่ครับระบบครับ อันนี้ไฟบ้าน ต่อปลั๊กเขาปั๊บปลั๊กเอามานี่ปั๊บปั๊บนี่ เอามานี่ปั๊บ ปั๊บต่อเข้ามาปั๊บนี่ครับเข้ามา เข้าหม้อแปลงแล้วก็ออกมาหาไฟครับ ไฟ LED ไฟ LED เข้านี้ครับ แล้วก็ไฟออก หาหมอไหมครับว่าไฟมันกระตุก <coughs> สาเหตุเกิดจากหยังก็บ่รู้ เบิ่งถามช่างเพิ่นเบิ่ง สาเหตุเกิดจากหยัง นี่คือบ่เอาตัวนี้ช่าง
มันใหญ่เลย
<laughs>
ต้องเบิ่งการออกของข่อย
เสียงกงครับ โมมานะ <laughs>
มีไฟ
สร้างเพิ่นมีใจ
โอ้ตัวนี้บ่มีหาง
มันมีปลั๊ก ตัวนี้มี <laughs> ครับ เบิ่ม เป็นไงครับ นี่จวด
เป้ไปใส่
นึกงานแบบนี้มันมาจะเฮ็ดงานแบบนี้
ฮะ
มันมาจะเฮ็ดงานมั้ง
งานไส
นำพญาไล
ไปยังก่อคุณบ่
เอ้ย ครับคันน็อต
ไอ้สว่างไฟฟ้าอย่างที่
อ๋อ
โอ้ยยังโอ้ยนึกว่าขวนหามึง ก็เลยเสียปากที่งานมา
<laughs> ตกใจมันขวนเสียใจยังมุม
อื้อตายตัว
เดี๋ยวจะมาเบิ่งครับตอนต่อแล้วครับเป็นการ สิเป็นจังไดมาจังหยังครับ ครับก็ได้ตัดสายออกครับ
ถ้าถือสาจน
<laughs> ตัดสายออกแล้วก็ลดครับ เพื่อสิจะต่อไฟเขาครับ
ปากบ่พี่บอล
ครับ ต่อเรียบร้อยครับ ฟิวว่าอย่างไรหาย หาฟิวครับ นี่ครับ ไฟ เข้าหม้อแปลง เข้าสวิตช์มานี่ปุ๊บปุ๊บเอาฟิวอันนี้ไฟ
อ๋อเสียปากเอา
นะ
เสียปาก
เสียบปลั๊กบ่
เสียปากเด้อ
แล้วจริงวะ
เออเสียตัว
<laughs> ยังขึ้นแนว
มันจะเปิดสวิตช์ตัว
เอ้ย เอ้ย <laughs> คือบ่ติดเนาะ